สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้เราไปฟังพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 28 กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนั้นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจค่ะ จากทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ วันนี้ค่ะ ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นในช่วงเช้า แต่พอบ่ายๆนะคะ แดดแรงค่ะ อุณหภูมิก็สูงขึ้น ส่วนภาคใต้ฝนลดลงค่ะ คลื่นลมก็อ่อนกำลังลงด้วย และในวันที่ 2 มีนาคมค่ะ ฝนจะเริ่มกลับมารอบอ่าวไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 28 กันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ 1-2 องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้านะคะ และสำหรับภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลง แต่ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ค่ะ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงค่ะ โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายค่ะจากฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะคะสำหรับชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย